เอ้ยเพิ่นมา
ปาโต
มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ประชาชนเพิ่นเก็บเห็ดปวกเด้อเบิ่งนี่ เบิ่งโพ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  เบิ่งนำกันพี่น้องเบิ่งนี่ เบิ่งผู้เห็ดปวกนี่เด้อนี่ผู้
เจ้ามาพี่
อันยะเลย
แม่นั้นอยู่พุ่มนั่นจน จอดรถจับดูมัน อะยะอยู่
เบิ่งนำกันพี่น้องผู้ เห็ดปวกเห็ดปวก
ปาเจ๊จะมาเบิ่งนี่ข้างคุณก็มัดเลยออก
เห็ดปวกเห็ดปวก พี่น้องเอ้ยเก็บเก็บเก็บ ประชาชน ประชาชนเพิ่นเฮ็ดขนาดนี่เก็บเพื่อได้เด้อ มีหยังก็เก็บเพื่อได้ เดี๋ยวตาเอ้ย
คือว่าเอาอยู่นี่เลย
ได้ทุกอย่างมาเลย ทุกอย่างทุกอย่าง
คือว่าเอาใส่อยู่นี่ได้
หลายแท้เด้อ โอ้โห
มันเน่า
ได้โอ้ทางในมันดอกง่าย วานเลยพอดี
โอ้ยว่านี่แหละพอดีเลยที่เจ้าเอ้ยมารวมแล้วบ่ฟ้าเดี๋ยวเบิ่งแน่
วานนี่มันจะจูมอยู่วานนี่
นั่นล่ะ
โอ้นี่ก็บานแล้วนะให้กินครับ
มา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  มาเอาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งกันเดลต้าประเทศเลยนี่
มันชิวอี
ต้องไปไกล
มันกระต่าย
เห็ดปวกเห็ดปวก
แก้ว บนนี้คือว่าเขาเคยมายิงกระต่ายเนาะไม่เคยเห็นเลย โอ้ยเขานี่ก็ยังมันยิงกระต่ายนั่นนะที่เห็น
สิ้นงัวสิ้นหมูแล้วสิจะ หมดขายเองยุ่งเลย
โยกว่า ที่โมงซื้อไว้นั่นก็สิโมงสองโล